รถปิกอัพหนึ่งเดียวที่มีการขายในญี่ปุ่น นั่นคือ Toyota Hilux แต่ก่อนการมาของคู่แข่งหน้าใหม่ อย่าง All New Mitsubishi Triton ที่จะเปิดตัวจำหน่ายจริงปีหน้า ทาง Toyota ชิงเปิดตัวพิเศษก่อนเลยนะครับ เดิมทีในญี่ปุ่นจะมีการทำตลาด สอง เกรด นั่นคือเกรด Z และ จี อาร์ Sport ล่าสุดเพิ่มเติมรุ่นท็อปพิเศษใหม่กับ Revo ROCCO Edition ในราคา สี่จุดเจ็ด ล้านเยน Revo ROCCO เวอร์ชันญี่ปุ่น ได้รับการตกแต่งแบบเดียวกันกับตลาดอื่น คาดว่าการมาในครั้งนี้น่าจะมางัดกับ Mitsubishi Triton เนื่องจากจะมีตัวแต่ง Athlete ทำตลาดด้วยนั่นเอง สำหรับการออกแบบดีไซน์ของ Revo ROCCO จะมีความแตกต่างจากเมืองไทย สอง จุดหลักๆ คือกันชนท้ายจะมีขนาดใหญ่และอวบมากกว่า และแผ่นบังโคลนล้อหลังยาวพิเศษ นอกจากนี้ยังได้พื้นปูกระบะจากโรงงาน รวมถึงฝาท้ายมีตัวช่วยผ่อนแรง ส่วนภายในห้องโดยสารแทบไม่ต่างไปจากรุ่นปกติ โดยยังคงได้เบาะผ้าอยู่นะครับ มีหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้ว ความปลอดภัยจะได้กล้องมองภาพรอบคัน แจ้งเตือนการชนด้านหน้า สามารถตรวจจับได้ทั้งคนและรถจักรยาน แจ้งเตือนการออกนอกเลน พร้อมการหน่วงพวงมาลัยเป็นต้น ขุมพลังในการขับเคลื่อนของเวอร์ชันญี่ปุ่น จะมีเครื่องยนต์เพียงแบบเดียวนะครับ คือดีเซล สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบ แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตร พร้อมแรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และขับเคลื่อน สี่ ล้อเป็นมาตรฐาน สำหรับราคาจำหน่ายในญี่ปุ่น อยู่ที่ สี่ล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสองพัน เยน หรือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ส่วนคู่แข่งอย่าง Mitsubishi Triton Athlete หรือในญี่ปุ่นใช้ชื่อ จี เอช อาร์ จะมีราคา ห้าล้านสี่แสนหนึ่งพัน เยน หรือ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นหกพัน บาท แพงกว่า Toyota เนื่องจากสเปคจัดเต็มกว่านะครับ นี่คือความเคลื่อนไหวในกลุ่มปิกอัพของญี่ปุ่น ซึ่งในอนาคตจะมีค่ายไหนเข้าไปทำตลาดอีกหรือไม่ต้องติดตาม